สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า วิโรจน์เตือนเพื่อไทย อย่าให้ฝั่งอนุรักษ์นิยมหลอกใช้ ลั่นให้กำลังใจเศรษฐา ที่พรรคก้าวไกล นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ทวีตข้อความระบุ เดินกลับแค่เสียหน้า แต่เดินหน้าจะเสียทุกอย่างว่าเป็นความรู้สึกสะท้อนจากประชาชน และเราก็สะท้อนกลับไปเท่านั้น เมื่อถามว่าต้องการให้พรรคเพื่อไทยกลับมาจับมือกับพรรคก้าวไกลใช่หรือไม่ นายวิโรจน์กล่าวว่า ไม่ใช่กลับมาจับมือกับพรรคก้าวไกล แต่กลับมาอยู่กับฝ่ายประชาชนมากกว่า ฝ่ายที่เรานั้นต้องอยู่คือฝ่ายเดียวกับประชาชน ส่วนที่สสพรรคก้าวไกลหลายคนพูดทำนองเดียวกัน ว่าให้จับมือกันอีกครั้ง เรียกว่าเป็นทางออกที่เรานั้นจะปกป้องเสียงประชาชนได้ เป็นโอกาสเดียวที่เรานั้นจะฟื้นฟูอุดมการณ์ประชาธิปไตย ซึ่งเรายืนยัน ว่าอำนาจอธิปไตยสูงสุดเป็นของประชาชน อย่าคิดว่าใครมาจับมือกับใคร ถึงเวลาที่เราต้องเคารพเสียงประชาชน และปกป้องเสียงประชาชนที่ไปเลือกตั้งทั้งนี้ยังเป็นความเห็นส่วนบุคคล ยังไม่มีการพูดคุยภายในพรรค นายวิโรจน์กล่าวต่ออีกว่า ประวัติศาสตร์ทางการเมืองทุกคนทราบดีว่าฝ่ายอำนาจนิยมหรือฝ่ายอนุรักษ์นิยมเจ้าเล่ห์และโหดเหี้ยม แต่จุดแข็งคือ เขารวมตัวกันเหนียวแน่นและใช้ยุทธศาสตร์วิธีเดิมๆ คือแบ่งแยกและปกครองสำหรับฝ่ายประชาธิปไตยต้องลืมความรู้สึกในลักษณะปัจเจกบ้าง นี่เป็นเรื่องขององค์กรรัฐธรรมนูญที่อาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันบ้าง ถ้าเรานั้นมีอุดมการณ์ที่ใกล้เคียงกัน ต้องใจกว้าง ไม่คิดเล็กคิดน้อย มองผลประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ แตกเมื่อไหร่จบเลย เมื่อถามว่ามองขณะนี้พรรคเพื่อไทยยังพอมีเวลาที่กลับมาจับมือกับพรรคก้าวไกล นายวิโรจน์กล่าวว่าก็เป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าและถอยหลัง เราเพียงแต่มองจากภายนอกและประวัติศาสตร์การเมืองว่าฝ่ายประชาธิปไตยถูกกระทำและถูกหลอกจากฝ่ายอำนาจเก่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าและฝ่ายอำนาจเก่าไม่เคยแตกแถวแม้จะแยกกันตีแต่สุดท้ายก็กลับมารวมกัน เมื่อถามว่าตอนนี้นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็ถูกตั้งข้อกังขาแบบเดียวกันกับพรรคก้าวไกล นายวิโรจน์กล่าวว่าก็น่าเห็นใจและขอให้กำลังใจนายเศรษฐาสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็เคยคาดการณ์มาก่อน ความคืบหน้าบัญญัติชี้ประชาธิปัตย์ไม่ควรจะร่วมรัฐบาลเพื่อไทยแนะเอาเวลาไปกอบกู้พรรคจะดีกว่าเมื่อเวลา 8:55 น.ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์เขตหลักสี่นายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์และอดีตหัวหน้าพรรคให้สัมภาษณ์ถึงการประชุมใหญ่วิสามัญ 2/2566 เพื่อเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ชุดใหม่จะราบรื่นหรือไม่ว่าต้องถามกรรมการบริหารพรรค เมื่อถามว่าการออกมาเรียกร้องจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ในการร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยควรจะเป็นมติพรรคหรือไม่นายชวนกล่าวว่าหัวหน้าพรรคและโฆษกพรรคได้แถลงไปแล้วซึ่งกรณีนี้ข้อบังคับพรรคได้ระบุไว้ชัดเจนว่า ต้องเป็นมติพรรคฉะนั้นใครจะไปก็เป็นเรื่องส่วนตัวของผู้นั้นไม่ใช่เรื่องของพรรคซึ่งมติพรรคเป็นไปตามข้อบังคับของพรรค เมื่อถามว่ามีกระแสข่าวว่าจะมีสสบางส่วนจะไปร่วมกับรัฐบาลด้วย นายชวนกล่าวว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วแต่ใครจะมองว่าอย่างไรเมื่อถามย้ำว่าได้มีการสอบถามคนที่เป็นข่าวหรือไม่ นายชวนกล่าวว่าได้สอบถามโดยเป็นอย่างที่เขาตอบในหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อ 5 สิงหาคม ด้านนายบัญญัติบรรทัดฐานสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์และอดีตหัวหน้าพรรคกล่าวว่าการประชุมใหญ่วิสามัญวันนี้สมาชิกหลายคนเบื่อและมีภารกิจแต่เชื่อว่าองค์ประชุมครบ เมื่อถามถึงกระแสข่าวว่าพรรคประชาธิปัตย์จะไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยนายบัญญัติกล่าวว่าตนเข้าใจว่าคงเกี่ยวกับการแถลงของสาขาพรรคภาคอีสานที่ออกมา ซึ่งความคิดนี้ เคยได้ยินหลังจากการเลือกตั้งผ่านพ้นไปแล้วและพรรคได้รับการเลือกตั้งมาน้อยเมื่อเทียบกับการเลือกตั้งครั้งก่อนซึ่งสมาชิกเข้าใจว่าไม่ได้มีเฉพาะภาคอีสานเท่านั้นซึ่งมีหลายภาคที่พูดว่าครั้งหน้าเราไม่น่าจะไปร่วมกับรัฐบาลกับเขาแล้วการร่วมรัฐบาลที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์มีผลงานที่โดดเด่นในหลายเรื่องซึ่งผมได้ฟังความคิดจากสมาชิกแล้วนำมาวิเคราะห์กันซึ่งไม่ใช่ความคิดของ4อดีตหัวหน้าพรรคแต่เป็นความคิดของสมาชิกพรรคเท่านั้นว่า ไม่ควรไปร่วมรัฐบาลแต่ควรใช้เวลาที่เหลืออยู่ในการฟื้นฟูและกอบกู้พรรคอย่างจริงจังซึ่งเป็นเรื่องที่น่าพิจารณาดังนั้นผมคิดว่าเมื่อได้หัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก็คงจะนำความคิดนี้ไปเสนอให้พิจารณานายบัญญัติกล่าวความคืบหน้าสาธิตยืนหนุนอภิสิทธิ์นั่งหัวหน้าประชาธิปัตย์ยืนยันอภิสิทธิ์ได้หรือไม่ได้ไม่ร่วมรัฐบาลเพื่อไทย ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์เขตหลักสี่นายสาธิตปิตุเตชะรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ดูแลภาคกลางให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่ 2/2566 เพื่อเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ว่า ส่วนตัวมองว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มีความเหมาะสมในสถานการณ์นี้และตนจะเป็นผู้เสนอชื่อนายอภิสิทธิ์ขึ้นมาอีกครั้งส่วนเรื่องขององค์ประชุมจะมีปัญหาหรือไม่นั้นนายสาธิตกล่าวว่ายังมีปัญหาเพราะเกิดข้อถกเถียงในเรื่องของสัดส่วนเสียงโหวต 70-30 ที่ยังมีปัญหาอยู่ซึ่งตนมองว่าข้อบังคับพรรคที่ให้น้ำหนักกับการโหวตของสสร้อยละ 70 และสมาชิกพรรคร้อยละ 30 กรณีที่ยังไม่มีการแก้ไขข้อบังคับพรรคเนื่องจากที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์มีสส 50-100 ที่นั่งขึ้นไปแต่ครั้งนี้พรรคได้สสมาเพียง 25 ที่นั่งจึงต้องมาหารือกันในชั้นต่อไป ซึ่งในช่วงเช้าของวันเดียวกันนี้หากตนมีโอกาสจะเสนอญัตตินี้ขึ้นมาพิจารณาอีกครั้งให้สสและสมาชิกพรรคมีน้ำหนักในการโหวตเท่ากันคือ 1-1 นายสาธิตกล่าวยืนยันว่า แม้นายอภิสิทธิ์จะได้รับการโหวตเป็นหัวหน้าพรรคในวันเดียวกัน หรือไม่กลุ่มของตนนั้นก็มีจุดยืนว่าจะไม่เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยขอทำพื้นที่ตัวเองให้ดีและเสนอตัวใหม่อีกครั้งในโอกาสต่อไป ทั้งนี้เชื่อว่านายอภิสิทธิ์เหมาะสมเป็นหัวหน้าพรรคในสถานการณ์นี้และเชื่อว่าจะนำพรรคกลับไปสู่ที่เดิมได้ส่วนจะเป็นสถานการณ์ไหน ทั้งตนและนายอภิสิทธิ์ก็ขอยืนยันจุดเดิมว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลที่ยุ่งเหยิงความคืบหน้าหมดใจคนเสื้อแดงเชียงใหม่ถอดเสื้อเผาทิ้งลั่นผิดหวังสวและเพื่อไทยหักหลังประชาชนเมื่อเวลา 17 นาฬิกากลุ่ม We the People จัดกิจกรรมยืนหยุดทรราชเชียงใหม่ เป็นสัปดาห์ที่ 59 ที่ข่วงประตูท่าแพ อำเภอเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ มีนักกิจกรรมกว่า 10 คนยืนถือป้ายข้อความปลดปล่อยเพื่อนเรายืนหยุดขังยกเลิกมาตรา 112 และชู 3 นิ้ว โดยประชาชนที่ขับรถสัญจรผ่านหลายคันบีบแตรส่งสัญญาณบางคนก็เปิดกระจกและชู 3 นิ้วออกมา ต่อมาในเวลา 18 นาฬิกากลุ่มคนเสื้อแดงในจังหวัดเชียงใหม่ได้นัดหมายมารวมตัวกันที่ข่วงประตูท่าแพพร้อมนำเสื้อแดงที่เป็นสัญลักษณ์การต่อสู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยมาเผาทำลายและพิธีเผาพริกเผาเกลือและสาปแช่งตามความเชื่อทางชาวล้านนา หลังไม่พอใจที่พรรคเพื่อไทยฉีก MOU กับ 8 พรรคร่วมรัฐบาลเพื่อไปจับมือจะตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามที่เคยทำรัฐประหารและสืบทอดอำนาจ นายสุดใจธรรมกูล อายุ 85 ปี อดีตคนเสื้อแดงจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่า วันนี้กลุ่มคนเสื้อแดงที่คับแค้นใจนัดกันนำเสื้อแดงมาเผา และทำพิธีเผาพริกเผาเกลือสาปแช่งสวและพรรคเพื่อไทย ที่โกหกหลอกลวง เห็นประชาชนเป็นคนโง่ ไม่ร่วมมือกับฝ่ายประชาธิปไตย หันไปจับมือกับฝ่ายตรงข้ามตนเองเคยต่อสู้ร่วมกันกับคนเสื้อแดง ตั้งแต่สมัยไทยรักไทย ตั้งแต่ปี 2562 ทุกครั้งที่มีการเรียกระดมคนเพื่อไปร่วมต่อสู้ที่กรุงเทพก็ไปทุกครั้ง ตอนนั้นรู้สึกว่ารักและศรัทธาในตัวคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่ทำเพื่อประชาชน แต่กลับโดนกลั่นแกล้ง แต่ล่าสุดที่พรรคเพื่อไทย กระทำถือเป็นการหักหลังทำให้คนเสื้อแดงเสียความรู้สึกมาก ด้านนางสาวทิพย์อายุ 22 ปี นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่กล่าวว่า รู้สึกผิดหวังกับพรรคเพื่อไทยมาก เป็นนางแบกสนับสนุนพรรคมาตลอด เพราะหวังจะให้ไปจับมือกับพรรคก้าวไกล